อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามา เทสไฟ อันนี้มีหกหน้า เดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าอันนี้ ตัวนี้ตัว ธรรมดาสุดมีแค่ไฟสูงกับไฟต่ำไม่มีไฟหรี่ ตัวนี้ ตัวนี้คือคือตัวนี้แต่มีวงไฟหรี่มาให้ไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่ ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ ไฟต่ำไฟสูงไฟหรี่แต่หน้าเงิน ตัวนี้หน้าเงิน อ่า ตัวนี้ ไฟต่ำไฟสูงไฟหรี่แต่หน้าดำ ทีเด็ดอยู่สองตัวนี้สองตัวนี้ ตัวนี้ ไฟต่ำตรงกลางไฟสูง บนล่างเป็นไฟสูง ซ้ายขวาเป็นไฟหรี่ครบ ถ้าต่อครบหมดนะซ้ายขวาเป็นไฟหรี่ แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัว เป็นไฟหรี่ก่อนเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะกลายเป็นสีเหลือง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวนี้ นี่ทีเด็ด ไฟต่ำอยู่ตรงกลางไฟสูงสามหลอด ไฟหรี่ไฟหรี่ไฟหรี่ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเทสกันดูแต่ละตัว อ่าเดี๋ยวเรามาเทสตัวนี้ก่อน ตัวนี้มีแต่สูงกับต่ำ นี่ต่ำ นี่สูง ต่ำ สูง ต่ำ สูงต่ำ เดี๋ยวมาดู ความสว่างในบ้านกัน มามาถ่ายใหม่เทสไฟเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ถ่ายมั่วกดมั่ว กดหยุดสลับกันนี่เอาใหม่ อันนี้ หน้านี้มี มีไฟเลี้ยวในตัว เดี๋ยวแกะสายก่อน มีไฟเลี้ยวในตัว นี่ไฟดี ไฟหรี่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ต่ำ สูงเดี๋ยวมาดูกัน ต่ำ สูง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  ต่ำ โอเค หน้านี้ อันนี้หน้าเดียวกันแต่ไม่มีไฟหรี่ไฟเลี้ยว ต่ำ สูงต่ำ สูง ต่ำสูง โอเค อ่าอันนี้ อันนี้ดวงกลม มีวงแหวนเป็นไฟหรี่ ไฟหรี่ขาวกับเหลืองแล้วแต่ต่อ เดี๋ยวต่อให้ดู นี่ไฟหรี่ เหลือง ขาว อันนี้ไฟต่ำ นี่ไฟต่ำ สูงต่ำ สูง โอเค อันนี้ดวงนี้ทีเด็ดนี่นี่ มีทั้งไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟโอะไรเยอะแยะไปหมด อันนี้เป็นไฟหรี่ นี่เลี้ยวเป็นไฟสีเหลือง เลี้ยว อันนี้ไฟต่ำก่อนเลยเทส ต่ำ สูง ต่ำ สูงต่ำ สูง นี่ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เห็นนะเห็นทางซ้ายไหมไฟสีส้ม ไฟหรี่เพิ่ม โอเคเรียบร้อย